จับเวลานะคะ2 นาทีนะคะนนท์กล้องนี้ลูกโอเคแม่กล้องนี้ก่อนเลยขอบคุณค่ะ
นนท์กล้องนี้กล้องนี้นนท์ครับกล้องข้างบน พี่เล็กมือ กล้องนี้กล้องนี้
ก็ไม่เอานี้ได้แล้วอ่ะ นนโกนก็พี่หน่อยครับนนโกนครับตรงกลางครับขอบคุณครับ
นนท์ขอมือถือตรงนี้หน่อย
หล่อมากเลยครับ
นนท์ขอมือถือตรงนี้หน่อยครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ หล่อมาก นอนมิลยาก็พี่หน่อยขอบคุณครับ หล่อมากเลยอ่ะ อ่า หล่อมากหล่อมาก เอานับยังนับยัง มิลยาเอา ได้ไหม
30 วิค่ะ30 วิ ออก mini heart กล้องนี้อีกทีค่ะ นนท์เสื้อดำตรงกลางเสื้อดำตรงกลาง น้องนนท์ mini heart พี่กล้องนี้อีกทีจ้า น้องครับฝั่งนี้ลูกหนึ่งสองสาม
ได้ไหม
ค่ะต้าจ๋า
ได้ลูกสาวพี่เต้มาเลย
ก้าเสร็จแล้วกล้องนี้นะเสร็จแล้วต่อกล้องนี้นะโอเคขอบคุณค่ะ
แต้วขอกล้องนี้หน่อยครับพี่แต้ว
เออเธอเอา
ว่า
นี่
ไปเลยไปเลยไป ไม่รู้ ไม่รู้ได้เรานนกุลไงก็เลยแบบ ให้อยู่ ไม่รู้ ของแม่หนูไม่รู้มีแต่ของหนูเนี่ย
สวยเนาะ ไม่เหยียบหรอก ได้แล้วมันเรียกเลย
ห้าสี่
9 8
ห้า เอาหลับตาว่ะเล้งหลับตาลูกขออีกนะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ เราเห็นแล้ว น่ารัก
ขอกล้องหลัง วิดีโอนะ
ครับผม
โอเค 3 2 1 ถอยหลังชิดเลย
ได้แบบเล่นกล้องปกติ
ได้อาจจะคูลๆนิดนึง
อ่ะ
แป๊บนึงนะน้องเจคะ ยิ้มนิดนึงลูก
ให้แน่หน่อยพี่
เจ็บรับ
แนน โพสยังไงอะครับต้องโพสยังไงอะพี่เจโพสยังไงอะเล่นยังไงอะ
กูต้องอย่างเงี้ย
นี่หรอ
หันหลังแขวน
แล้วหันหลังแล้วพาดไหม
หันไหล่
พาดไหล่หรอ ไหนลองดูพี่เจ
ไม่ได้มันไม่เท่เลย
ไม่ได้หรอไม่ก็ได้อยู่
มันเตี้ยมันไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นไม่เห็นเออได้เออ เออแล้วก็บิดตัวหน่อยต้องบิดตัวนะก็บิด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 ให้เห็นหน้าโอเค ไปอย่าดักสิ
ไฟวะ